ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม KhunSun อีกครั้งนะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามากดโหมด COV เนาะ ก็วันนี้ผมก็มาขึ้นไต่แต้ม Allain สักหน่อยก็เป็นโหมด COV เป็นโหมดเก็บแต้มนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นลิกเตอร์นะครับ ชื่อกำนันลิกเนาะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมเจอได้ยังไง ผมก็ ลองกดเล่นๆดูอะแล้วคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็น TikToker ผมก็เพิ่งรู้ตอนจบเกมเนาะ คลิปนี้เนี่ยผมเพิ่งผมเพิ่งอัดได้วันอาทิตย์ของวันที่ผ่านมานะครับ ก็เลยแบบเออมันจะรีเม็ดและขอเก็บหน่อยละกัน มาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยผมจะสู้กำนันลิก ฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด sub กดไลค์ให้เป็นกำลังใจในคลิปการทำต่อไปผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมรับชมแล้วก็ไปดูในเกมกันเลยครับ ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมล่ะครับ ผมขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay บริการเติมเงินเกมและจำหน่ายบัตรเกมหลายอย่างที่ยอดนิยมมากมาย การันตีจากผู้ใช้จริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คิดจะเติมเกมสามารถคลิกไปที่ เว็บ clever pay ดอท คอม สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น ตอนนี้แจกส่วนลดอีกด้วย แต่สำหรับใครที่อยากได้ Code ส่วนลด ทางช่องผมมี Code มาให้ เพียงแค่คุณใส่ Code KhunSun ต้องชำระเงินนะ อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay เท่านั้น โอเคครับ เกมนี้เนี่ยเราก็อยู่ทางด้านเลนบนเนาะ ตัวที่เราต้องเจอก็คือแพนด้านะครับ ส่วนกำนันลิกเนี่ยเป็นตำแหน่ง support นะครับ ดูที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นคีสิบหกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนของเนี่ยผมจะเล่นเป็นเซตเกาะไฟนะครับ เหมือนเซตเซตของเหมือน อ่าคลิปที่แล้วเลย คือถามว่าทำไมผมถึงต้องเล่นเซตเกาะไฟในเกมนี้เหรอ ทีมเรามีตัว damage ที่ค่อนข้างเยอะหมดแล้วครับ จะเป็นเช่นเคน เอ่อ คีล่า แล้วก็ลิเลียนะครับผม แล้วก็เทโอนัสเนาะ ซึ่งสี่ตัวนี้เป็นตัวที่แรงแล้ว คือมันไม่มีตัวยืน ผมก็เลยคิดว่าเอาของมาช่วยยืนดีกว่า ใช่ แล้วก็มาแก้ทางแพนด้าด้วยนะ เพราะแพนด้าเป็นตัวที่ burst ค่อนข้างแรง ก็เซตเกาะไฟก็เหมาะมากเลยครับ แล้วก็เจอเป็นอ้อยด้วยนะ โอเคครับ การเจอแพนด้าเนี่ยก็ไม่ยากเลย ก็คือรอแพนด้าเนี่ยมันย่ำกระหม่อมใส่เรานะครับ แต่ช่วงเมื่อต้นเกมเนี่ยเราไหวกับมันอยู่แล้ว แต่อ้อยจบบนนะ โอเค หมดตรงกลางจะมีไฟนะ แล้วก็เคคีไว้ครับ โอเค เคได้ first blood เนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอเค รอแพนด้ามันลงมาเคลียร์เนาะ แล้วก็ตอบมันไหมครับ อุ้ย เคเราตึงมากเลยอ่ะ ได้ยุเกมนี้น่าจะไหว แล้วก็เคลียร์ object ไปครับ เหมือนเดิมเนาะเล่น offlane ก็ไม่มีอะไรมาก อ๋อพังพังแฝงนะผมก็ได้เป็นปักดาบเหมือนเดิมเนาะ เหมือนคลิปที่แล้วเลย โอเคชิ้นต่อไปจะขึ้นไปเกาะไฟเลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมพลาดเองเนาะผมลืมว่าอ่าอ้อยมันขึ้นมาเติม ผมเลยตายเนาะ จริงๆผมก็รู้แหละว่ามันขึ้นมาเติมแต่ผมลืมตัวไปว่ามันจบบน ใช่ ก็พลาดไปเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคนเรามีผิดพลาดกันได้ <laughs> โอเคแต่แพนด้าเนี่ยไปลงไป object ข้างล่างแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าแบทแมนเราเนี่ยโหดมากเลย ไปเวทป่าฝั่งนู้นเลยได้ปะวะ เฮ้ยแต่กำนันลิกเขาก็เล่นดีอยู่เขาก็โซนดีอ้าวยังกระหม่อมมาเหรอ อืมถ้าผมเอาตรงมาถ้าผมอยากยัด ulti เข้าไปอ่ะผมว่าผมตาย ผมเลยแบบเลือกที่จะยัด ulti เนาะ เอ้ย แบทแมนเรายังไงเนี่ย เออเออเออเกินเกินเกินน้องชาย แต่ตามไม่ทันแต่ตามไม่ทัน คีแพนด้าโผล่ละ ไม่น่าได้นะแพนด้านะเออไม่ได้จริงด้วย ตัวมันพิ้วเกิน โอเคครับเอ้ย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 อ้อยอะไรเนี่ยอ้อยยังไง อืม ตอนนี้ผมยังไม่เห็นหน้ากำนันลิกนะผมยังไม่เคยเจอเลยเพราะกำนันลิกเป็นเป็นโล ผมก็คิดว่าเขาอาจจะไปขึ้นเต็นเติมเลน off หรือเปล่าช่วงต้นเกมอ่ะเพราะลิกเตอร์มันเติมเลน มาอยู่แล้ว ตัวมันอ่ะ โอเคครับแล้วก็เขี่ยคีย์ไปเนาะ แล้วก็เขี่ย object เหมือนเดิมตามสไตล์ KhunSun เนาะ โอเคได้อันนี้ละของที่จะขึ้นก่อไฟ เอ้ายังก็บอกมาอะไรอ่ะเอ้ยจะล้านเหรอไม่ให้ล้านหรอก <laughs> ยังก็หม่อมพลาดเลยนะ เห็นนะเมื่อกี้อ่ะ โอเค แล้วก็มาเดินโซนให้เพื่อนเนาะเดี๋ยวว่าผมจะเปิดเปิด เปิดคลองเนาะเปิดดัสเซเยอร์ เดี๋ยวดูก่อน เพราะเราไม่ได้ object เนาะ คิล่าแล้วขึ้นมาเติมก็อาจจะคิดว่าเออมาเอามาเอา object เพื่อนน่าจะเปิดนะมาเปิดเลยเพื่อนมามามา ได้แหละช็อตนี้ น่าจะไม่มีใครมาลาดนะโอเค mage ขึ้นมาเติมก็อุ่นใจอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแพนด้ายังไง เออเออยังไงนะโกสตันช่วย เรียบร้อยอ้อยตายครับ shutdown ดูใส่อ่า ดีแลกต่อครับแล้วก็ slow เนาะ อืมไม่ได้วะ แต่เพื่อนน่าจะได้โอเคสวย ก็เกมนี้ก็ได้เลยเนาะได้ทั้ง object แล้วก็ได้ทั้งคนด้วยถือว่าคุ้มครับตัดกำลัง อ่า buff มังกรฝั่งนู้น ใช่ก็ถือว่าดีฮะ โอเคจังหวะนี้แล้วก็ได้เอ่อก่อไฟเนาะต่อไปก็ออกเป็น ทารอน ต่อไปก็ทารอนครับ หรือเปล่านะเออทารอนดีกว่าตอนนี้โอเค ฝั่งนู้นก็เป็นตัวจ่าย damage ค่อนข้างเยอะเนาะมีแพนด้ากับอ้อยเนี่ยก่อไฟก็เป็นเรื่องที่ดีครับ rune ก็จะเป็นคีสิบหกเหมือนเดิมเนาะ ก่อไฟบวก rune คีบวก rune คีสิบหกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แจ่มครับ โอเคเพื่อนเราก็ได้ล่างแล้วเนาะแต่ลิกเตอร์ไปข้างล่างโอเคเรียบร้อยกำนันนี่คือตึงมากเลยนะ เรียบร้อยคีร่าเก็บงาน หาแพนด้าครับ แพนด้ายังไม่โผล่แบบเนาะน่าจะอยู่ในภูมิเลย โอเคโอ้โหมาละ เราไม่ต้องกลัวว่าแพนด้าเราจะเบิร์ตายหรือไม่ตายเรามีเกาะอยู่แล้วครับเราไม่ต้องกลัวเนาะเผื่อๆเราอาจจะสวนแพนด้าได้เลยก็ได้ แล้วก็มา เคลียร์กลางเนาะดูกลาง เหมือนว่าเหมือนเพื่อนบอกว่าจะให้สาบเลนเนาะแล้วก็สาบเลนลงไปข้างนะครับ หน้าที่ของ offlane เนาะถ้าป้อมไหนแตกก็สาบเลน ใช่แล้ว แต่ถ้าป้อมทีมเราแตกก็สาบเลนเหมือนกันนะเช่นกัน การสับเลนเนี่ยเราต้องเคลียร์ creep ให้ เราต้องเคลียร์ creep ก่อนเนาะแต่ถ้าเราไม่เคลียร์ creep เนี่ยป้อมเราจะแตกได้เลยเนาะก่อนที่เราจะสลับเลนเนี่ย เผลอๆกันป้อมไม่ทันด้วย เฮ้ยคีร่าเอาสุดเกินเฮ้ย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 ตายเลย โอ้โหคีร่าอย่างโหดเลยคนเนี้ย ยอมรับเลย แพนด้าคือเล่นไม่ได้เลยนี่ตีป้อมสดๆไปตีป้อมสดๆผมไม่กลัวฮะตีป้อมสดๆเลย นี่นี่เลยกว่านี้คีโตคุ้งเอาตีตีตีผมหิวป้อมมาพอดีอุ้ยเกือบตาย เกือบแตกเฮ้ยอย่า ulti มานะอย่า ulti มานะดีแลกขอร้องแหละ โอเคแม่ ulti ก็กลับบ้านนะครับคิดว่าดีแลกอาจารย์ตีมาถ้า ulti มาผมตุยเลยเนี่ย แล้วผมก็มาอยู่ข้างบนกับเพื่อนนะครับเออเออยังไงยังไงยังไงเอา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 กำนันลิกกำนันลิกกด stun ulti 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 โอ้โหติดใบเอ้ยจะตาย ปุ๊บ โอเคได้อยู่ยืนยืนนานอยู่ยืนอ่าเรียบร้อยโอเคเลย โอเคเพื่อนผมก็ได้ทั้งสองสามตัวเนาะผมก็ได้หนึ่งตัวไม่เป็นไร โอเคก็ขึ้นทารอนนะเนาะ ต่อไปเนี่ยก็จะขึ้นไปโอดินบิวนะครับ โอ้ยดีแลกคือแบบตัวมัน เอาเอาลงยากอยู่นะคือ mana มันเยอะมากดีดีแลกเนี่ยออกแข็งด้วยเนี่ยเอามากันผมแล้วดูทรงเนี่ย <laughs> โอเคจังหวะนี้ก็มาตีเพื่อนช่วยตี object หน่อยเนาะ มาโซนดีกว่าไม่เรียกว่าตีดีกว่า <laughs> โอเคตีเสร็จแล้วแล้วก็มาเคลียร์ข้างล่างต่อนะครับเคลียร์กับเทลเนาะ แต่เคกับคีร่าคือสุดมากเลยผมว่าผมว่าเกมนี้ผมไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งหาอะไรก็น่าจะไม่มีนะในปกคลิปอะคลิปต้นเนี่ย <laughs> เพื่อเล่นจัดเพื่อเล่นหมดเลยอะ แต่ก็อยากสู้กับนันลิกสักครั้งอยู่นะ กับนันลิกคือแบบสู้แค่หนึ่งครั้งเองมั้งสับเมื่อกี้ ที่เหลือก็อาจจะไม่ได้สู้เลยก็ได้ อืมเคลียร์กลางไหมครับเนี่ย offlane เนี่ยเป็นไงฮะมัน มันก็เป็นเลนที่น่าเบื่อเนาะแต่สำหรับผมมันเล่น chill อะ offlane โอเคเทเราเปิด dark เนาะ ก็ตีช่วยเพื่อนตี dark ไปเนาะเกมนี้เนี่ยเราสุ่มมาเจอทีมดีเนาะทีมดีด้วยก็ COV เนี่ยส่วนใหญ่อะจะเจอทีมที่แบบน่าปวดหัวหน่อยส่วนแต้มผมก็พันห้าแหละก็อาจจะเจอทีมดีแล้วล่ะ แต่ถ้าใครอยู่พันสองกับพันสามก็สู้ๆนะครับขอให้ขึ้นพันสี่พันห้าเนาะ <laughs> แต่มันก็จะรีแรงกันล่ะ เราเก็บซีน่าก็ได้ครับ อืมซีน่าก็จะเอาส้มด้วย ถ้าผมมีเวลาว่างพอเนาะ ยังไงครับจังหวะนี้เพื่อนเราจะขึ้นบ้านได้หรือเปล่า เฮ้ยเคโลเคนเห็นป่ะทุกคน ถึงแม้เราจะเล่นเซต damage ล้วนอะแล้วก็ฆ่าใครไม่ได้เนาะ คือเพื่อนเราฆ่าหมดแล้วอะ ขึ้นเป็นตัวยืนให้เพื่อนเพื่อนหน่อยละกันเพราะตัวเราเนี่ยเป็นตัวยืนที่ค่อนข้างดีเนาะในอันเลนเนี่ย เอาเอาเอายังไงยังไงเรียบร้อยอ้อยแล้วผมเอาสุดเอาเอาบ่อสุดเอาสุดเอาสุดเฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยเรียบร้อยแล้วผมออกไม่ได้ แล้วผมออกไม่ได้ เอื้อ แล้วผมออกไม่ได้เพื่อนจบได้ไหมเพื่อน เอ้ยโอ้โหไม่น่าจบได้นะ เฮ้ย จบไม่ได้ทำไมไม่ตายไม่ดีแหลกโอ้โหนิดเดียวเอง แล้วจังหวะนี้เหมือนคนจะหิวลิเลียนานะผมกด stun ไหมครับ ปุ๊บเรียบร้อยตายเออมีคนหิวเอาเอาแพนด้ายังไงยังก็หม่อมหมอมาดิมาดิแขนสั้นยังไงวะ เรียบร้อยเกมนี้น่าจะจบแล้วทุกคน อ้อยมันหิวไงมันไม่คิดว่าจะมีผมอยู่ในนี้ด้วยไงก็คือแบบที่ละลิเลียนาคือโหลจัดโลจัดอ่ะเออ แล้วผมโดดใส่เลยเออออกมาก่อน ขู่วะมันเรียกว่าการขู่ทุกคน <laughs> เอาไว้ใช้ตามได้ อืมขึ้นบ้านไม่ได้นะรู้สึกว่าเกมนี้ เดี๋ยวช่วยเพื่อนตี object หน่อยละกัน เกมนี้จะขึ้นบ้านไม่ได้ละ โอเคไม่เป็นไรฮะค่อยๆเล่นไปไม่ต้องรีบ ถ้ารีบเดี๋ยวเราแพ้ โอเคสวย ชิ้นต่อไปขึ้นเออขึ้นดาบแดงนะครับชิ้นต่อไปเนี่ย ชิ้นที่ผมจะออกเนี่ยอาจจะออก ออกไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่า เออออกวอลลี่ damage แล้วกัน เมื่อกี้ผมเห็นดีแลกไม่ตายก็เลยเออขึ้น damage ขึ้นเออดาบแดงเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้ยยังไงข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบน ข้างบน เอ้ยโดด อุ้ยโอเค เมื่อกี้ผมโดดพลาดทุกคนมาดูใส่เพื่อนเฉยเลยแต่ก็โดน damage อยู่แพนด้า อุ้ยแต่เมื่อกี้ลงมาแรงอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เอ้ยได้สองตัวเลยเหรอ อ้าวชิบหายแล้วเธอเพื่อนเราตายสามวะน่ะ แต่กลับบ้านก่อนแล้วกันอะไรวะเนี่ยงงจัดเลย <laughs> งงมาก โอเคคือได้ดาบแดงแหละ ชิ้นต่อไปเนี่ยเอ่อ มีน้องเพนแล้วกัน เกาะสะท้อน เอามาสะท้อน damage พวกอ้อยกับอ่าลิกเตอร์อ้อยแล้วก็แพนด้าเนาะ เป็นอะไรที่ดี โอเคแล้วก็ ตีไปครับ damage แล้วก็มีหน่อย ไม่ต้องออกดาบคีก็ได้เพราะดาบคีรู้สึกว่าเกมนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ขึ้น damage กึ่งกึ่งแทงๆหน่อยแล้วกัน โอเคผมก็มาเติมกลางนะเอากำนันลิกกำนันลิกเรียบร้อยกำนันลิกตายผมนะผมโดดใส่สลิมต่อเลยยัดเลยอ้าวเรียบร้อยสลิมโดดไปแล้วเอาชิบหายแล้วเพื่อนช่วยด้วย ได้ปะคีล่า โอ้ไม่ได้ไม่เป็นไรเมื่อกี้ขัดตัวให้ สูงอยู่ เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นคืออะไรวะน่ะเฮ้ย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 เพื่อนเพื่อนเราใส่สูตรจัดเลย แต่คีล่าคีล่ารอดไหมคีล่า เอ้าชิบหายแล้วเทลแล้วก็ตาย คีล่าเราโอเคคีล่าเรายังรอดอยู่ อะไรวะเนี่ยจาก จะดีแต่กลับเสียเขาเฉยเลย ผมก็มาโซนเนาะ ดูก่อนว่ามีตัวอะไรจะมาหรือเปล่า อาจจะมีตัวลุกหลงคีล่าอยู่นี่เหรอโอเค โอเคผมเห็นอ้อยละ เอ้ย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 ยังไงยังไงเอ้ยเอ้ยสวนสวนสวนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยถอยออกมาเหอะคีล่าเดี๋ยวตาย โอเคอุ้ยอุ้ยเลียนหน้าปุ๊กสวยอยู่ อย่าเข้านะแต่หาจังหวะก่อนนิดนึง กำนันลิกอยู่ตรงกลาง กำนันลิกอยู่ตรงกลางอุ้ยดีแลกชิคโหดเกิน โอเคแล้วก็ขึ้นมาเคลียร์บนเนาะ ดูก่อนว่าไฟ dark นี่จะเปิดได้หรือเปล่านะ โอเคเคลียร์ช่วยเพื่อนไปนะ อืม ต้องเช็ค L ขวาวะ L ซ้ายอะ เดี๋ยว โหเต็มเลยเฮ้ยเอ้ยเคนกูเคนยังโหดเลย ต้องยัดแล้วต้องยัดแล้วโดนใส่สลิมครับ โอเคสลิมกระโดดมาแล้วคีล่าฝากที่เหลือด้วยเดี๋ยวจัดการเองโอเคสวย ปรับตัว damage ได้แล้วก็เอาง่ายคือผมน่ะจะเป็นตัวที่แบบล่อให้ skill สลิมมันหมดก่อนนะ skill สองแล้วคีล่าค่อยเข้าไป ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆซึ่ง ulti ผมเนี่ยแพ้แพ้ที่แบบ ที่มี skill เคลื่อนที่นะอืม ก็เลยตัดกำลังสลิมไป เหมือนไฟนี้น่าจะจบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเคลียร์คลิปล่างให้สูงกัน โอเคตีไปตีไป โอเคครับเกมนี้ก็น่าจะจบแล้วเนาะ จี จี ฮะ โอเคสวย ก็ผมก็ชนะกำนันลิกเนาะก็ต้องขอโทษกำนันลิกด้วยนะครับผมก็อ่าตัดแต้มลิกเตอร์คุณเนาะ โอเคเดี๋ยวดูสกอร์ดีว่าผมจะน่าเกลียดขนาดไหนเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยทำอะไรเลยเกมนี้ มาเล่าเรื่องเฉยๆมั้ง โอเค โอเคแต้ม ซี วี แล้วก็บวกเก้าสิบแปดเนาะ ก็ประมาณนี้เลย นี่ผมไม่ได้ เอ็ม วี พี จริงด้วยคีล่าได้เออ โอเคให้กดไลค์ให้เพื่อนหน่อยครับกดไลค์ให้เพื่อนหน่อยเพื่อนเราเล่นเก่งมากเลย อ๋อนี่ไงกำนันลิกเออนี่ไงลิกเตอร์ม่วง แล้วก็สลิมเม็ดม่วงด้วย โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้เนาะก็ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์โอ้โห damage ผมโคตรน่าเกลียดอ่ะ ก็อย่าลืมกดกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมไปโปรโมทร้าน Clever Pay นะครับผมถ้าใครชอบก็ กดติดตามให้ด้วยงั้นก็บ๊ายบายครับ